วันนี้ที่โรงพยาบาลมหาวชิราลงกรณธัญบุรี อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรี เป็นประธานในพิธีมอบโล่พระราชทาน รางวัลการประกวดเพลงร่วมสมัย และบทกวีฉันทลักษณ์ กาญจนบารมี กวีคีตการต้านมะเร็งเต้านม ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิกาญจนบารมีจัดทำโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมด้วยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสให้บริการกับสตรีที่มีปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งเต้านมในชนบทและพื้นที่ห่างไกลทั่วประเทศ โดยให้บริการทุกวันตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน ออกให้บริการทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย ครั้ง สามารถค้นหาผู้ที่เป็นมะเร็งในระยะเริ่มแรกได้จำนวน เก้าร้อยหกสิบแปด ราย และเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในเดือนตุลาคมเดือนแห่งการป้องกันมะเร็งเต้านมโลก มูลนิธิได้จัดทำโครงการกาญจนบารมี กวีคีตการต้านภัยมะเร็งเต้านม เพื่อกระตุ้นเตือนให้ประชาชนเข้าใจและเห็นความสำคัญของการป้องกันมะเร็งเต้านม และให้กำลังใจผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งเต้านมให้มีชีวิตที่ดี อีกทั้งเป็นการสนับสนุนและส่งเสริมการสร้างสรรค์ผลงานด้านศิลปวัฒนธรรม ทั้งวรรณศิลป์และคีตศิลป์ อันเป็นรากฐานสำคัญของความเป็นไทยให้กับเยาวชนและประชาชนโดยจะนำผลงานที่ชนะการประกวดไปใช้ประโยชน์ในการประชาสัมพันธ์การป้องกันมะเร็งเต้านม โดยมีผู้ชนะเลิศการประกวดกาญจนบารมี กวีคีตการต้านมะเร็งเต้านมประเภทต่างๆ เข้ารับรางวัลโล่พระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พร้อมเงินรางวัลประกอบไปด้วย ประเภทบทกวีฉันทลักษณ์ระดับนักเรียนได้แก่ นางสาวฮิดายะเบนโกบ ผลงานชื่อถึงเธออาคันตุกะผู้เงียบร้ายและระดับบุคคลทั่วไปได้แก่ นายพยอมจันนิ่ม ผลงานชื่อ ความรักกำราบโรค ส่วนการประพันธ์เพลงร่วมสมัยประเภทบุคคลทั่วไปได้แก่ นายพนมดวงดารา ผลงานชื่อเพลงอกอุ่น ทั้งนี้มะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งที่พบมากที่สุดในสตรีทั่วโลกและในประเทศไทย โดยปีที่ผ่านมาพบผู้ป่วยมะเร็งเต้านมรายใหม่ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด คน เสียชีวิต แปดพันสองร้อยหกสิบหก คนซึ่งสาเหตุของการเกิดโรคมะเร็งเต้านมยังไม่แน่ชัด ส่วนมากสัมพันธ์กับระดับฮอร์โมน อายุมากขึ้น พันธุกรรม และพฤติกรรมการรับประทานผักผลไม้น้อย และขาดการออกกำลังกาย วิธีตรวจเต้านมทำได้ด้วยตนเอง หรือโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข และตรวจด้วยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมแมมโมแกรม ซึ่งการป้องกันที่ดีที่สุดคือการค้นหาหรือวินิจฉัยได้ตั้งแต่ระยะเริ่มแรก และรักษาได้เร็ว จะรักษาให้หายขาดได้เกือบทั้งหมด